เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่แขวงกล้วยน้ำไทย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านไม้หลังเก่า เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน และก็ถือเป็นประสบการณ์วัยเด็กของผู้เล่าเองเลย ก่อนอื่น ขอพูดถึงบ้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นบ้านพักคนงาน ใช้สำหรับคนงานระดับหัวหน้าพักอาศัย เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน บ้านหลังนี้มีอายุอย่างต่ำ เจ็ดสิบ ปีอย่างแน่นอน มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ เป็นบ้านไม้ทั้งหลัง สองชั้น มีห้องนอนชั้นบนสามห้อง และห้องรับแขกอีกหนึ่งห้อง ส่วนชั้นล่างจะเป็นพื้นแบบยกสูง มีห้องนอนอีกสองห้อง และเป็นบ้านเดี่ยวอีกด้วย มีต้นมะยมขนาดใหญ่มากอยู่หนึ่งต้นที่หน้าบ้าน ความแปลกของต้นมะยมต้นนี้ คือลูกดกตลอดเวลา ตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังนั้นสิบกว่าปี ไม่เคยมีคนนอกมานอนเลย คนนอกคือคนที่ไม่ใช่ลูกหลาน ตอนเด็กผมเองก็ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้ แต่พอโตขึ้น และได้มองกลับไป ก็พบเรื่องแปลกมากมายเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ทั้งไม่เคยมีคนนอกมาเล่นบนบ้าน เรื่องมานอนค้างยิ่งไม่มี ผมเคยสงสัยอยู่สักพัก จนได้ย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ เวลาผ่านไปประมาณสองปี ผมกลับไปเที่ยวบ้าน ก็พบครอบครัวใหม่ย้ายเข้าไปอยู่แล้ว แต่ที่แปลกก็คือ พวกเขาต่อเติมบ้านชั้นล่างเพื่อนอนโดยไม่ต้องขึ้นไปนอนข้างบน แน่นอนว่าผมต้องถามว่าทำไมไม่ขึ้นไปนอน คำตอบก็คือ นอนไม่ได้ เพราะข้างบนดุมาก แน่นอนว่าด้วยวัยสิบกว่าขวบ ตอนนั้นย่อมอยากรู้อยากเห็น เลยชวนเพื่อนขึ้นไปเล่นข้างบน แต่ว่าตอนกลางวันนะครับ ผมขึ้นไปเล่นกันห้าคน มีลูกของเจ้าของบ้านครอบครัวใหม่ ขึ้นไปด้วยหนึ่งคน พอขึ้นไปก็เหมือนเดิมครับ บ้านไม้ไม่มีอะไรวางมากนัก แต่ถึงไม่ค่อยมีคนขึ้นมา ฝุ่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พวกเราก็เดินสำรวจแบบเด็กเล่นกันไปทีละห้อง โดยเริ่มจากห้องรับแขกที่อยู่กลางบ้าน แล้วไปห้องนอนเก่าผม ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เดินไปทีละห้อง จนมาถึงห้องนอนเก่าของตา ห้องนี้จะอยู่ใกล้ต้นมะยม พอเปิดประตูห้องเท่านั้นล่ะ เรื่องก็เกิดเลย คือลูกเจ้าของบ้านที่ขึ้นมาด้วย เป็นเด็กผู้หญิง อยู่ๆผีก็เข้าร้องขึ้นมา พร้อมกับพูดอะไรแปลกๆ และหยิบมีดออกมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเช่นกัน เด็กคนนี้เอามีดจ่อที่คอ หากถามว่าเอาจริงหรือเปล่า เท่าที่ดูก็เลือดไหลที่คอ แต่ยังไม่มาก ผิวดูดำขึ้นด้วย บอกตรงๆ ตอนนั้นนอกจากจะฟังคำพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ยังมองหน้าเด็กคนนี้ไม่ค่อยชัดอีกด้วย จังหวะนั้นทางพวกผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ด้วยความตกใจ ต่างคนต่างวิ่งลงข้างล่าง แล้วก็ตามผู้ใหญ่ให้ขึ้นไป ทางผู้ใหญ่เหมือนเคยเจอเรื่องนี้กันมาแล้ว แล้วพูดว่าขึ้นไปได้ยังไง ประตูขึ้นชั้นสองล็อกเอาไว้ คือลูกเจ้าของบ้านนี่แหละครับ เปิดให้ สักพักมีคนขึ้นมาอีกสามคน แน่นอน ผมก็ตามไปด้วย แล้วก็ยังเห็นเด็กคนนี้ มีอาการผีเข้าเหมือนเดิม ทางผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่สักพักก็มีอีกคนกระโดดมาจากหน้าต่าง พร้อมกับเอาสร้อยที่ผมมารู้ตอนหลังว่า เป็นสร้อยพระมาคล้องคอ เท่านั้นแหละ เด็กชักกระเดวกระเดว และพวกผู้ใหญ่ก็รีบอุ้มเด็กลงข้างล่าง จนสักพักเด็กก็ฟื้น และถูกด่ายกใหญ่ว่าห้ามขึ้นไปข้างบน ผมเองก็ชิ่งกลับบ้านทันที เข้าใจเลยว่าทำไมคนนอกไม่มานอนบ้าน ขนาดกลางวันนะเนี่ย มีอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดตอนที่ผมมีอายุยังไม่ถึงสิบขวบ จากบ้านไปประมาณยี่สิบเมตร มีต้นไทรขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง อายุในตอนนั้นอาจจะถึงร้อยปี ผมจำได้ ตอนเด็กๆ ลุงมักจะบอกว่าหลังเที่ยงคืนอย่ามองต้นไทร เห็นอะไรแปลกๆอย่าหันกลับไปมอง เอาจริงๆ บอกไว้เลย ใต้ต้นไทรเจอกันบ่อยกับผีหัวขาด ลุงผมก็เจอ แต่ผมเองไม่เคยเห็น จนคืนวันหนึ่ง ผมไปนอนดูหนังที่ห้องตา จนเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีก็เลยเที่ยงคืนไปแล้ว และเมื่อผมมองออกไปนอกหน้าต่างด้านหนึ่ง ที่สามารถมองตรงไปเห็นต้นไทรได้อย่างชัดเจน แม้มันจะมืดๆก็ตาม ผมก็เห็นเงา มีเงาอะไรบางอย่างใต้ต้นไทร แน่นอนว่าด้วยความที่ยังเด็ก ก็ลืมเรื่องที่ลุงบอกอยู่แล้ว เมื่อเห็นไม่ชัด เลยกลับไปเกาะหน้าต่าง มองดูดีๆ ผลคือเห็นเต็มๆ เงาร่างคนตัวใหญ่ยืนอยู่ ระยะจากตัวผมถึงต้นไทร น่าจะไม่ถึง ยี่สิบห้า เมตรด้วยซ้ำ มองดูดีๆ ไม่เห็นว่ามีหัว และมองขาไม่ชัด เท่านั้นล่ะครับ นึกถึงคำพูดของลุงขึ้นมาได้ทันที รีบวิ่งหนีไปห้องแม่ และกระโดดเข้ามุ้ง เช้ามาก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เก็บเรื่องนั้นเอาไว้คนเดียว และไม่กล้ามองไปที่ต้นไทร ในตอนกลางคืนอีกเลย มันเป็นป่าดงดิบ ที่น่ากลัวที่สุด เต็มไปด้วยน้ำ อันมีน้ำ ทั้งยางสูงยืนชะลูด ระฟ้า อันคลาคล่ำไปด้วยกลุ่มเมฆ ที่ลอยลงมาต่ำๆ เดี๋ยวก็โปร่ง เดี๋ยวก็มืดทะมึน เดี๋ยวฝนหาย เดี๋ยวฝนตกอยู่เช่นนั้น เราเดินทางกันด้วยช้าง ออกจากทานโตบุกไปตามลำธาร เพราะว่าทางบกไม่มีเอาเสียเลย จะมีบ้างเล็กน้อย แต่มันก็รกเต็มไปด้วยหวาย ในบางตอน ช้างต้องใช้งวงของมันรัดกิ่งไม้โหนตัวขึ้นไป เราเดินทางกันไปสองคนเท่านั้น ข้าพเจ้ากับสุวรรณสองคน ปืนของเราก็ไม่วิเศษวิโสอะไร ข้าพเจ้ามีลูกซองแฝด สุวรรณมีเบรานิ่ง ยิงนกชนิดห้านัด ซึ่งบางทีก็ไม่แน่นัก ถ้าหากมันขัดลำขึ้นมา แล้วพบสัตว์ใหญ่ก็อาจจะแย่หน่อย นอกจากข้าพเจ้ากับสุวรรณ เรายังมีศิลและทัพเป็นควาน เหล่านี้เป็นการล่าสัตว์ที่สำเร็จรูปขึ้นมาได้ด้วยความช่วยเหลือ ของสหายของข้าพเจ้า ซึ่งทำงานอยู่ที่เรือนจำภาคยะลา ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดไปประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร และอีกกี่สิบเมตรจำไม่ได้ กะประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรจึงจะถึง เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในดงดิบ ซึ่งเราจะไม่มีวันลืมกันเลย เราถึงทานโตหรือเหมืองโต ได้แวะชมการทำเหมืองขุดของกรรมกรเล็กน้อย ทานโตเวลานั้น ถนนสายยะลาเบตงยังไปไม่ถึง มีร้านค้าเล็กน้อย แต่เป็นของแห้งๆ ขนมหวานแห้งๆ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หนึ่งร้าน ราษฎรผายผอม เจ็บตะงอดอ่อนแอ เพราะมาลาเรียเล่นงานอยู่เป็นนิด ออกจากทานโตประมาณเที่ยงวันเศษๆเราบ่ายโฉมหน้าเข้าหาหมู่บ้านของชายป่า สิ่งที่เราปรารถนาจะล่ามากที่สุด คือนกยูงขาว นกชนิดนี้คือนกยูงเราดีๆนี่เอง แต่สีขาวนวล แววหางก็เหมือนนกยูง แต่ไม่มีลวดลายมาก นอกจากที่แววเป็นวงกลมสีดำ พวกชาวป่าดักได้เสมอ ด้วยคลึงหรือบ่วง แล้วเอาผูกลูกไม้สีแดง หรือพริกขี้หนูเม็ดแดงๆล่อไว้ เนื้อดีเท่านกยูงหรือดีกว่า น้ำในธารโตไหลเชี่ยวดุดัน เป็นลำธารใหญ่ที่สุด เพราะลำธารเล็กๆหลายสายมารวมกัน แต่ในเวลาครึ่งชั่วโมงผ่านมา ช้างก็พาเราบุกมาตามลำธารเล็กๆซึ่งไหลไปรวมธารโต ธารเล็กๆนี้น้ำตื้นและใสแจ๋ว เราไม่ได้ยินเสียงอะไรมาก นอกจากเจ้าช้างที่บุกไปในน้ำตลอดเวลา ธรรมชาติสองข้างทางผิดกว่าป่าอื่น เต็มไปด้วยหวายทั้งสิ้น งอกงามปนกับเถาวัลย์และบันไดลิง หวายนี้ใช้ทำไม้เท้าได้ ชาวต่างชาตินิยมมาก ในเวลาใกล้จะถึงหมู่บ้านปูหิน ช้างหยุดชะงักถอยหลังกลูด ควานบอกแกเราว่ามันได้กลิ่นเสือ เสียงตวาดแดแด เป็นภาษาแขกอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อเขาเอาขอสับมัน มันกลับร้องลั่น แล้วเอางวงตีดินสองสามครั้ง เหมือนจะบอกแกเราว่า อันตราย เสือครับคุณ เขาบอกแก่ข้าพเจ้า อ้ายตัวนี้ท่องเที่ยวอยู่แถวนี้เสมอ เมื่อวานซืนนี้เข้าไปกินลูกยาง เลยกัดเอาลูกเจ๊กไปกินเสีย เขาไล่ยิงมันเตลิดมา ถึงแม้มันจะเป็นเสือตัวแรก หรือเสือตัวที่เท่าไหร่ก็ตาม แต่ในชีวิตของเราไม่เคยพบหรือยิงมันเลย เราแต่เตรียมปืนและถือไว้มั่น พอช้างออกเดินได้ ก็ค่อยหายใจโล่งอกไปหน่อย เราเข้าหมู่บ้านปูหินในเวลาบ่าย ประมาณสามโมงเศษ บ้านปูหินนี้มีหมู่บ้านประมาณสิบห้าหลังคาเรือนเท่านั้น มีทุเรียนมาก ชาวบ้านเลี้ยงเป็ดและไก่ ทำไร่และทำนาพอกินไปเท่านั้น ได้ของป่าก็ล่องแพออกไปขายที่บันนังสตา ขากลับก็ใช้ต่อแพกลับบ้าน ขึ้นรถยนต์กลับทางทานโตบ้าง ไม่เห็นมีใครมีเรือใช้ เขาว่าชาวบ้านแถบนี้ แต่เดิมเป็นชาวสงขลา หนีอาญาบ้านเมืองไปตั้งรกรากอยู่ ต้นตระกูลคงจะชื่อหิน จึงใช้ชื่อหมู่บ้านว่าปูหิน ในบ้านเต็มไปด้วยของป่าแทบทุกบ้าน มะพร้าวมากสุด ทุเรียนมากกว่านั้น พวกชาวบ้านกวนทุเรียนส่งไปขาย บางทีพวกปัตตานียะลา มาตั้งกวนทุเรียนกันในหมู่บ้านนี้ก็มาก กล้วยบ้านไม่ค่อยมี แต่จะแลไปทางไหน กล้วยป่านั้นเป็นดงหนาแน่น เราพักอยู่สักครู่ก็ออกเดินทางกันต่อไปอีก ลำธารตอนนี้เต็มไปด้วยโขดหิน สลับซับซ้อนน่าชมนัก เราผ่านหมู่บ้านแมะหวาด แต่ไม่ได้แวะเข้าไป เห็นแต่หญิงชาวป่าแบกกระบอกอันยาวลงมาตักน้ำ แล้วแบกกลับไปอย่างน่าดู กระบอกนี้ใช้แทนตุ่มน้ำ บ้านหนึ่งมีประมาณ เจ็ดถึงสิบ กระบอก พิงไว้ที่บันไดเรือน แบกก็ยาก น้ำหก เวลาจะเทกิน เทไม่เป็นก็หกออกมาหมด อย่างที่เขาว่า เทน้ำออกจากกระบอก เราถึงวังไทร ราว สิบเจ็ดนาฬิกาเศษ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะคึกคัก คือมีอยู่เกือบ สามสิบ หลังคาเรือน ทำด้วยใบหวาย หลังคาก็มุงด้วยใบหวายเช่นเดียวกัน ที่นั่นเราได้พบพรานแก้ว รูปร่างของแกบึกบึนเอาการ แกรับรองเราเป็นอย่างดี ตลอดทางเราไม่พบสัตว์หรือนกเลย เพราะป่าดิบเช่นนี้นกอยู่ไม่ได้ นอกจากนกใหญ่บนภูเขาสูงๆ พบค่างสองสามตัว แต่ยังไม่เห็นชะนีดำ หรือชะนีผสมค่างกันเลย หน้าตาไปทางข้างมากเกินไป อยู่สูงเหลือเกิน เมื่อเราไม่ได้อะไรจึงต้องซื้อให้เขากิน โดยลองปืนเสียนัดเดียวก็ได้มา พรานแก้วชอบอกชอบใจปืนของเรา โดยเฉพาะเจ้าบราวนิ่ง ซึ่งบรรจุลูกปืนห้านัด เรารับประทานอาหารเสร็จก็ค่ำพอดี การล่าสัตว์ในคืนแรก ตื่นเต้นต่อภูมิประเทศมาก แกพาเราไปตามลูกเขาเตี้ยๆ เต็มไปด้วยดงกล้วยป่า แต่ส่องสัตว์ไม่ได้เลยสักตัวเดียว พรานแก้วบอกว่ามันเหม็นน้ำมัน เป็นความจริงเช่นนั้น เราโง่ไปถนัด เพราะเราใช้เจ้าพายุ บังเพลิงด้วยสังกะสีเปิดแต่ข้างหน้า เพราะว่ามันสว่างดีกว่าไฟฟ้าเดินทาง แต่มันกลับให้ผลร้าย พรานแก้วถือผีสางมาก จะออกเดินทางแบกปืนขวางป่าก็ไม่ได้ ว่าจะไม่พบสัตว์เวลาเดิน เวลาออกจากบ้าน เต็มไปด้วยพิธีรีตองของแกทั้งสิ้น เสกเป่าคาถาอาคมอยู่ตลอดเวลา แกว่าเชื่อว่าเสือนี้เมื่อจำศีลภาวนาหรือแก่ตัวมากเข้า มันจะกลายเป็นสางขึ้นมาหลอกคน แถวนี้โดนกันมามากแล้ว แกบอก มันทำเป็นผู้หญิงมาเรียกบ้าง มีคนเดินทางสวนมาบ้าง ขืนลงจากห้างตายเด็ด เราก็รับฟังไว้ เพราะเรื่องชนิดนี้เราได้ยินกันมามากแล้ว ในคืนวันที่สอง เราเอาไฟฟ้าเดินทางออกส่องสัตว์ โชคเข้าข้างเราอยู่บ้าง เพราะว่าในตอนสามทุ่มเศษ เราได้พบในตาแดงๆสองข้าง สู้กับไฟของเรา รูปร่างมันต่ำ แต่ว่าระยะในตามันห่างกันมาก จะว่ากวางก็ไม่ใช่ เราลั่นไกออกไปพร้อมกันทั้งสองกระบอก มันดิ้นขลุกขลักอยู่สักครู่ก็นอนนิ่งเงียบ เรารีบเข้าไปใกล้ ก็ได้เห็นเจ้าสัตว์ด่างขาวด่างดำ มีงวงยาวคืบเดียวนอนสงบเงียบ อ้ายนี่เองตัวสมเสร็จ สุวรรณพึมพำ พี่แกนึกว่าได้เสือเสียอีก เล่นเอามือสั่นไปหมด ตัวมันอ้วนพีมากเท่าวัวตัวผู้ แต่สั้นเหมือนหมูใหญ่ๆ เรารีบกลับไปบ้านเพื่อหาคนมาแล่มัน เนื้อมันไม่เป็นสีดำเหมือนที่เขาเล่า แต่รสชาติของมันไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์อะไรดี ตกลงคืนนั้นเราไม่ได้ออกเดินทางต่อไปอีก พอรู้สึกอ่อนเพลียจากเมื่อคืนก่อน ในคืนวันที่สามเราขัดห้างกัน ข้าพเจ้ากับสุวรรณเป็นพรานหัดใหม่ ดังนั้นจึงต้องนั่งด้วยกัน ห้างได้ขัดขึ้นที่โป่ง เป็นบ่อเล็กๆ ที่พวกสัตว์เข้ามากินดินในบ่อนี้เสมอ พรานแก้วนั่งคนเดียว สั่งให้เราระวังช้างงายาวเพียงตัวเดียว ทำให้เราอกสั่นขวัญแขวน พอเสียงดังแกรกทีไร ปืนที่พาดราวห้างสั่นทุกที เวลาค่อยผ่านไปเรื่อยๆ เราได้ยินเสียงเป๊บรอบๆห้าง แต่ไม่มีสัตว์เข้าเลย ในที่สุดก็ง่วง รู้สึกเหมือนถูกผีหลอก เหมือนมีมือคนเอื้อมมาจะรัดคอเราก็มี เป็นเงาสีประหลาดมาก็มี ผลสุดท้ายก็ต้องผลัดกันนอน แต่นอนไม่หลับเพราะกลัวช้าง ห้างเท่านี้ ไม่คณางวงของมัน เลยต้องนั่งทางตาอยู่เช่นนั้น จนเวลาตีห้าครึ่ง แต่ในป่าดงยังมืดมาก เราต้องสะดุ้งขึ้นด้วยความตกใจ เพราะได้ยินเสียงปืนลั่นหนึ่งนัด เสียงมันแน่นและกังวาน แม่นไหมลุงแก้ว สุวรรณถามด้วยความดีใจ ทันใดนั้นเองเราต้องตกตะลึง เพราะได้ยินเสียงคนร้อง เป็นเสียงผู้หญิงเสียด้วย ได้อะไรลุงแก้ว สุวรรณน้องถาม เมียผมเอง แกร้องตอบออกมา เรารีบพรวดพลาดลงจากห้าง เห็นเมียของแกกำลังยืนตัวสั่น ร้องด่าแกอยู่ขรม แกท่าจะง่วงไป จึงมองเห็นเมียแกเป็นสางไป ถ้าเมียของแกไม่กระเดียดกระบุงมาด้วย ก็คงตายไปแล้ว มาทำไมที่นี่ ห้ามไว้แล้ว อ้ายแดงเจ็บตั้งแต่สองยาม พยาบาลกัดกุ้ม เห็นว่าเช้ามืดแล้วจึงได้ตามมา พยาบาลกันกลุ่ม เห็นว่าเช้ามืดแล้วจึงได้ตามมา เราค่อยหายใจโล่งอก เพราะกระบุงทะลุไปสองสามรูเท่านั้น จริงของแก ถ้าหากสางมาหลอก ต้องยิงที่ภาชนะของสาง ที่ถืออยู่ในมือเสมอ เคราะห์ดีเหลือเกินที่เมียแกมีกระบุงมาด้วย